สวัสดีค่ะ พบกับอาหารเจนะคะ วันนี้เราจะคุยกันในประเด็นการทานเจตลอดชีวิตกับ กุศลกรรมบท10ในหมวด ใจสามใจที่มีความโลภใจที่มีความโกรธใจที่มีความหลงนะคะ ถ้าเราสามารถทานเจตลอดชีวิตเนี่ยแสดงว่าเราละจากความโลภนะคะ เราละจากความโลภได้เราไม่โลภไปกินชีวิตของสัตว์ที่ทำให้เขาต้องถูกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็ให้เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานนี่คือเราตัดความโลภในการกินชีวิตผู้อื่นได้เปลี่ยนมาทานเจตลอดชีวิตซึ่งไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายเขานะคะ เราหยุดความโลภของเราได้ในเรื่องการกินนะคะ ส่วนความโลภในเรื่องวัตถุทรัพย์สินอะไรท่านก็ต้องปรับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ความโกรธนะเรื่องความโกรธจะลดน้อยลงเพราะว่า เราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย เราก็ไม่ได้รับสารพิษจากสัตว์โดยเฉพาะอะดรีนาลีนจากสัตว์ที่ถูกฆ่า ซึ่งจะหลั่งมากตอนที่มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานถูกฆ่ามันจะฝังมากับเนื้อของมันนะคะคนที่กินเนื้อสัตว์ไปก็จะได้รับสารพิษอันนี้แล้วก็จะทำให้เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน โกรธง่ายโมโหดุดันขี้โกรธนะคะ ไม่พอใจใครพูดไม่ถูกหูเขาก็โกรธแล้วนะคะบางคนก็ถึงกับทะเลาะกัน แต่ถ้าเรากินเจตลอดชีวิตได้เนี่ย เราจะไม่รับสารพิษตัวนี้ และเฉพาะการกินเจทำให้เราได้รับสารอะดรีนาลีนจากพืชผักผลไม้ อะดรีนาลีนเป็นสารสุขทำให้เย็นนะคะเย็นจิตเย็นเป็นสมาธิ สมาธิเกิดง่ายนะคะทำให้เราเป็นที่นิ่งสงบลงนะคะละจากความโกรธได้นะคะ ประเด็นใจที่สามคือเราละจากความหลง เราจะไม่หลงผิดว่าสัตว์มาเป็นอาหารของเรานะคะไม่หลงผิดไปกินชีวิตเขา ว่า เนื้อสัตว์ต้องมาบำรุงร่างกายเราถึงจะแข็งแรง เราไม่หลงผิดตรงนี้ เราปล่อยวางความหลงผิดนะคะเปลี่ยนมากินพืชผักผลไม้อาหารเจตลอดชีวิตเพื่อ ให้ได้สารอาหารที่มีแร่ธาตุวิตามินมีสารอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายเราเนี่ยบำรุงร่างกายเราให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปราศจากสารพิษจากสัตว์ทั้งหลายนะคะเพราะในพืชผักผลไม้เนี่ย จะมีสารที่บำรุงร่างกายล้วนๆไม่ให้พิษกับเรานะคะโดยเฉพาะ ทำให้เราเนี่ยจิตเป็นสมาธิง่ายนะคะ เราปล่อยวางจากการกินชีวิตผู้อื่นเราก็เป็นไงครับ ละจากความโลภไม่โลภไปกินชีวิตผู้อื่นทำให้เขาบาดเจ็บเสียหายแล้วก็ตาย ไม่โกรธนะคะความโกรธเราจะมีน้อยลง นะจากเดิมที่กินเนื้อสัตว์เนื่องจากสาร เอนโดรฟินจากพืชผักผลไม้ จะช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิดีจิตเย็นลง ใครที่เคยโกรธง่ายลองทานเจตลอดชีวิตดูนะคะ ท่านจะรู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไป แล้วก็เราก็ หยุดความหลงไม่หลงไปกินชีวิตให้สัตว์เขาเดือดร้อนเสียหายทุกข์และถูกฆ่าตายจากการกินของเรา คือความโกรธความโลภความโกรธความหลงตัวเนี้ย ถ้าเรากินเจตลอดชีวิตได้เราจะลดได้นะคะเราไม่ต้องเกี่ยวกรรมกับชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในเรื่องความโลภความโกรธความหลงนะคะ ส่วนความโลภความโกรธความหลงในวัตถุต่างๆนะที่ไม่ใช่การกินเป็นจากการใช้เราก็ต้องปรับตัวเองนะคะให้ลดลงนะคะ จนเป็นคนที่มีจิตนิ่งจิตใสญาณใสสะอาดบริสุทธิ์ที่จะสื่อจากธรรมชาติสื่อกับฟ้าเบื้องบนได้นะคะตรงนี้ ญาณของเราก็จะเป็นสว่างใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นนะคะและทำให้ชีวิตเราเนี่ย มีแต่ความสว่างไสวนะคะสติปัญญาก็เพิ่มขึ้น ใครก็ตามที่ หยุดความโลภความโกรธความหลงได้เนี่ย แสดงว่าสติปัญญาเพิ่มขึ้น มีสติปัญญาเพิ่มขึ้นสามารถที่จะทำอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้นะคะ เรียนรู้อะไรก็ ง่ายก็เร็วทำงานอะไรก็สำเร็จได้เร็วเนื่องจากเรามีศีลมีสมาธิและเกิดปัญญา ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยจะเป็นตัวขัดขวาง เรื่องการมีศีลมีสมาธิมีปัญญาทำให้เราไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทานเจตลอดชีวิต หยุดความโลภความโกรธความหลงในการกินชีวิตผู้อื่น มันจะทำให้ชีวิตเราดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แอดมินบอกท่านอาจจะไม่เชื่อท่านต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งประเด็นนี้แอดมินพิสูจน์ตัวเองมาคือทานเจตลอดชีวิตมา32 ปี เข้าปีที่33นะคะแล้วก็เห็นตัวเองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะมันมีความสว่างไสวให้ชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องทดลองเองนะคะอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ แอดมินพูดอย่าเพิ่งเชื่อต้องทดลองเองเพราะแอดมินก็ทดลองตัวเองไม่ได้เชื่อคนอื่นนะคะ ถึงแม้จะมีคำสอนบอกเราก็ยังไม่เชื่อเราต้องมาฝึกตัวเองปฏิบัติตัวเองแล้วจะเห็นเองนะคะก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่สามารถจะฝึกทานเจตลอดชีวิตได้สาธุนะคะ